สวัสดีครับกับ LINE Rangers วันนี้จับกบแดงแล้วกันนะครับ กูจะหายไปนานเกินไงก็เออทำซะหน่อย แต่ก็ไม่มีประเด็นอะไรใหม่ครับ จับกบแล้วกัน อ่ะ ตอนนี้ก็ อ่ะเฮ้ย เฮ้ย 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 โอเค เฮ้ย เข้ามาเมื่อไหร่ไม่ได้กดซะหน่อย แม่บริการหนึ่งที่ รอก่อนนะครับ รอมันเพิ่มเรทก่อน ผมไม่กล้าจริงๆ คือถ้ามันไม่มีเรทแล้วผมไปห้าวกดเนี่ย แล้วเวลามันไม่ได้ มันจะโกรธตัวเองเป็นพิเศษ ประมาณว่ากูบอกแล้วไงว่ามันไม่ได้ในเรทมันไปเปิดทำไม เออ ประมาณนั้นนะ <coughs> ก่อนเข้า คลิปก่อนเริ่มอัด ไปอ่านเจอ ว่านักทำคลิปไทยรุ่นใหม่ <laughs> ไปดูคลิปชาวบ้าน เอ๊ะ แต่มาพากย์เองก็ก็ไม่ได้นะ คือมันภาพของของของเขาไง คืออย่างพี่ทำเนี่ย ทั้งภาพและเสียง เป็นลิขสิทธิ์ของพี่ ใครเอาไปทำอะไรก็เราก็เรียกเก็บเก็บเก็บตังค์ได้อะไรได้ ฟ้องฟ้องได้ <coughs> แต่ผมก็เคยแนะนำไปตั้งนานแล้วเนอะ คือถ้าจะทำทำของตัวเอง ซึ่งสมัยนี้ไม่ยากแล้วครับ มึงไอ้คุณคุณน้องๆก็ได้ <laughs> น้องๆแค่ขนขวายสักนิดหนึ่งอ่ะ มันก็ได้แล้วทุกอย่างก็อยู่ใน YouTube อ่ะ ไม่มีของเหรอ ก็ลงทุนหน่อยนะ ของหลักร้อยก็มีนะ แล้วบางทีพันเดียวได้ครบเซตเลยก็มีนะ ไอ้พวกอุปกรณ์อะไรพวกเนี้ย ส่งถึงบ้านด้วยนะ เก็บเงินปลาย <laughs> ปลายทางก็มีนะ เออ ขอประมาณนั้นแล้วกัน คือถ้าคุณทำแบบไปสมมติว่าเอาคลิปผมไปแล้วไปอัพลงเลยอย่างเงี้ย ผมก็จะไป ถ้าผมเห็นก็จะไปแจ้งทาง YouTube ว่าเกิดเหตุประมาณนี้ประมาณนี้นะเขาเอาคลิปผมไปนะ แล้วเขาก็จะไปแจ้งเตือนน้องว่า เอ้ย คุณ คนคนนี้เขามีคนบางคนเขาแจ้งคุณมาว่า แจ้งอะไรเดียเขาแจ้งเรามาว่าคุณไปอะไรอะไรกับคลิปเขา คุณจะจะยอมรับไหมหรือโต้แย้ง ถ้ายอมรับก็เหมือนโดนใบเหลืองไปหนึ่งใบ แล้วก็ต้องเอาคลิปนั้นออก หรือทำตามอื่นๆที่เจ้าของคลิปขอ เช่นแบ่งรายได้ให้อะไรประมาณนี้ หรือจะโต้แย้ง ประมาณว่าเฮ้ยนี่คลิปกู มึงจะมาอ้างอะไรคลิปกูกูมีหลักฐานว่าเป็นของกูเอออะไรอย่างเงี้ยครับ ตรงๆหน่อยนะแรงๆดี สุดท้ายก็ทำเลย คือถ้าโต้แย้งแล้วแพ้ ปิดช่องเลยนะครับ และตรงนี้คือมันเกี่ยวกับเงินครับ คือ YouTube เขาไม่ยอมเสียผลประโยชน์อยู่แล้วเขาไม่มา หยวนหยวนแบบคนไทยโอ้ไม่เป็นไรคุยคุยกันหน่อยขอโทรคุยด้วยได้ไหม <coughs> คือแล้วก็เดี๋ยวเราอย่างง้นอย่างนี้ให้นะ รอบหน้าเดี๋ยวเราไม่ทำแล้วนะอะไรเงี้ยคือเขาไม่ฟังครับเขาไม่จำเป็นต้องงอคุณครับ คือมีคนทำ channel เป็นล้านๆ channel เขาไม่ต้องมาสนคุณครับ เมื่อคุณทำผิดเขาแบนเลย และแบนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น โหลดแป๊บนะจะเอาเพื่อนไปด้วย ถ้าโดนแบนแล้วก็ จบเลยนะ ไม่มีแบบสมัคร ไอ ดี ใหม่สมัครเมลใหม่มาลงไม่ได้นะ รู้สึกว่าต้องเปลี่ยนคอมเลยครับ ไอ ดี ใหม่ต้องเปลี่ยนแน่ๆ เปลี่ยน ไอ ดี ใหม่เปลี่ยนคอมใหม่ อาจต้องเปลี่ยนใหม่ด้วยครับ เปลี่ยนชื่อผู้รับเงินใหม่ชื่อเจ้าของ ไอ ดี ใหม่ด้วย คือต้องแบบเป็นคนอื่นไปเลยคือตัวคุณไม่มีสิทธิ์ทำ ธุรกรรมทำธุรกิจอะไรกับเขาตรงนี้ได้แล้วอะ ฉะนั้น อย่าไปเอาคลิปชาวบ้านมาอัพ คือก็ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะก็ ทั้งบางทีคลิปการ์ตูนคลิปเพลงเนี่ยแล้วไปโหลดมาอัพใส่ช anel ตัวเอง บางทีก็ไม่ได้หวังเงินหรอก แต่บาง บางคนเขาเรียกอะไร เจ้าที่มันแรงอะ่ะ คือเขาไม่ยอมเด็ดขาดอะ่ะ เจ้าของลิขสิทธิ์เขาไม่ยอมอะ่ะ เขาแจ้งปุ้งเดียวดับเลย ว้าดับเลย อ่ะก็เตือนประมาณนี้แล้วกันครับว่าหวังว่า จะไม่ไปทำแนวนั้นกัน คือถ้าเกิดเรื่องแล้วผมช่วยอะไรไม่ได้นะทั้งนั้นนะ คือไอ้พวกที่ทำสายนั้นเขาเรียกว่าสายดำ อาจจะเรียกเทาๆก็แล้วแต่เขาจะใช้คำนะ คือก็ต้องไปหาคนประมาณนั้นให้เขาช่วยถ้าคุณก่อเรื่องแล้ว ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็กลับมาได้นะเขาก็มีวิธีของเขาอยู่ แต่หลังๆก็ จนกว่าใครจะเหนื่อย เขาก็เปลี่ยนเมลใหม่เปลี่ยนคอมเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่อะไรเงี้ยก็มาใหม่ กระตุกว่า เอาเสียงลงหน่อยแล้วกัน ลงก็เบาเลยเว้ย ก็ที่เห็นเขาทำเขาก็ได้เงินเยอะอยู่นะ เยอะกว่าทำแบบสายขาวอะ ดูดคลิปมาก็ตัดแต่งตรงนู้นตรงนี้นิดๆหน่อยๆก็ ทำเงินได้ละ คือทำเงินคือมีเงินเข้ามาใน ไอ ดี แต่จะเบิกออกมาได้หรือเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เห็นมียอดมาโอ้โหหลักแสนนะครับ ต่อเดือนนะ ยอดเขานะ แต่ส่วนหลายๆครั้งก็เอาออกมาไม่ได้ ก็อยู่อยู่อย่างนั้นนะ <laughs> ก็ตลกดี แต่เขาก็ทำต่อนะ เพราะบางครั้งก็ เอาออกมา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 ได้อะ ก็ทำจนกว่าจะเบื่อกันไม่ข้างอะ อะไรวะ ผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน ก็น่าจะจบแล้วครับ เรื่องเล่า ซึ่งไม่รู้สนใจกันหรือเปล่า แต่ก็ยังแนะนำนะครับ ว่า ฝึกทำกันซะ เล่าเรื่องเก่าต่ออีกรอบเพื่อน แต่ก่อนก็เป็นคนไม่ค่อยพูดนะ ก็พูดก็พูดเงี้ย เดี๋ยวกูมึง เดี๋ยวหยาบ เดี๋ยวตรงๆแบบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบอะไรเงี้ย มันก็ ไปขัดใจเขาอะ เขากำลังคุยกันเพลินๆก็ อ้าว ก็กูไม่เห็นด้วย กูก็พูดไปตรงๆอะไร อะไรอย่างเงี้ย ว้า ก็เลย เต็มเท่าไหร่วะ ร้อยยี่นะ ก็เลยพยายามพูดน้อยๆ จนกลายเป็นไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ ก็มาทำตรงนี้ก็กล้ามากขึ้น แต่ก็ยังไม่เก่งพอนะ คือ โอ้โห เสกมาได้ด้วยครับ เอ้ย มันเท่ดีเหมือนกันว่ะ น่าจะจับมาเทรนได้นะ จับมาเลี้ยงได้ ไหนๆก็ไม่ค่อยทำเรนเจอร์เพิ่มแล้วก็ทำเป็น <sighs> บางทีก็ไม่ค่อยเล่นก็อย่างนี้แหละว่าไม่รู้จะเล่นไปทำไม แม่งเงียบเหงาอะ มีรางวัลแต่ไม่ยอมแจก ขายก่อน โอ้ยนั่น กินเยอะ อืมแต่ก่อนเป็นคนไม่ค่อยกล้าพูด เออ แล้วก็ทำตรงนี้ก็พูดเยอะขึ้น เดี๋ยวนี้ก็พูดมากเป็นปกติเลย แล้วก็ ที่ว่ายังไม่เก่งพอก็คือยังไม่สามารถแบบเล่นไปพูดไปได้อะ คือถ้าทำแบบคนอื่น ทำแบบหลายๆคนก็ มาพากตามทีหลังก็ได้นะ แล้วแต่มันคือเรื่องของอนาคต แต่ก็ผ่านมานานแล้วนะ ผมก็น่าจะทำอะไรสักสักอย่างนะ แบบค่อนข้างขี้เกียจว่ะ ดูแล้วเหมือนแบบไม่ค่อยเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเลย โห missile ทีเดียว อ่ะหวังก็กบเจ็ดดาวนี่นี่แหละครับยังมีประโยชน์อยู่ เพราะ Ranger รุ่นใหม่ๆมันก็สตาร์ทที่เจ็ดดาวเริ่มต้นที่เจ็ดดาว คลิกๆก็เลยเล่นประมาณสามฉากนี่แหละ แต่สี่ดาว ultra เก่งๆก็มีนะ เนี่ย รอนน่ะนะแค่ตัวเดียวนั่นแหละ <laughs> ที่เหลือก็ไม่ทำเพิ่มเลยพอพูดแล้วก็เศร้าอ่ะ ไม่น่าไปพูดถึงเลย น่าจะหมดประเด็นที่จะพูดเลย แชมเปญ ใครเก็บเลเวลต่อดี คนขี้งกครับทำคลิปก็ยังเก็บเลเวลอีก เดี๋ยวทิ้งค่าด้วยการเปิดเกียร์แล้วกัน หมายถึงเกียร์จากบอสนะ <laughs> กิลเริ่มลงตัวแล้วครับ เหมือนเดิมครับ รับสมัคร ตั้งแต่เข้ากิลได้ยัน master เก้าสิบเก้า แล้วรอสักสัปดาห์สุดท้ายครับจะค่อยรับระดับ U คอยสังเกตแล้วกันใครที่แบบยังเป็นเร่ร่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่กิลเก่ามันเริ่มตีไม่เข้าแล้วก็ตามมาได้ สัปดาห์สุดท้ายของของของเดือนนะครับ อย่ามาก่อนมาก่อนก็ไม่รับ มีเรื่อยๆแหละนะร้อยพ่อพันแม่ พี่ก็ขี้เกียจเถียงด้วยอะ อืมอะไรต่อดี หมดหมดแล้วเหรอ โอ้ขยันเก็บ หมดจนได้ครับ ไม่มีตัวเก็บเลเวลแล้ว ไม่มีเราก็เอาช็อกโก้ไป ทีแรกจะ PVP เออเดี๋ยวไปสักรอบก็ได้ครับ มันได้ นึกแนวคิดได้ว่าทำไมว่าเราต้องรีบเล่น คือเราจะใจร้อนไงว่าให้มันจบเร็วๆ แต่กลายเป็นว่ายิ่งเราเร่งเกมอ่ะ สุดท้ายไม่แพ้ก็เสมอ เสมอไม่มีไม่แพ้ก็แพ้แค่นั้นเองถ้าใจร้อนอะ คือเรากะเอ้ยเล่นตาละห้านาทีมันนานว่ะ แต่พอเราพอเราเล่นแบบร้อนก็ตาละยี่สิบนานาที <laughs> แบบ สุดเซ็งอะ <laughs> น่าเบื่อโคตรๆ จะไปเล่นหายใจเย็นสักรอบไปกันโอ้มีอะไรให้ทำเยอะเหมือนกันดีวะ แต่ตรงนี้มันน่าเบื่อแล้วล่ะมันไม่ออกเลย เนี่ยมือมือใหม่นี่ควรจะเก็บให้ให้หมดเลยนะไอ้ด่านพวกเนี้ย ด่านกบแดงเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยนะ ถ้ามันได้นะ คือมันค่อนข้างจะใช้ กุญแจน้อยขนนกน้อย ขนนกน้อยคล้อยบินสู่ไปหา เฮ้ยใช่ป่ะวะไม่ใช่นะ เพลงคุ้นๆ อืม พี พี รอบเดียวนะ อ่ะ เตรียมก่อน ส่วนคลิปบ่นยังมีอยู่หรือเปล่า แป๊บนึงครับลืมสเต็ปการกด คืออยู่อีกช anel หนึ่งครับ ก็ถ้าไม่ลืมจะพยายาม ใส่ลิงก์ไว้ท้ายคลิปแล้วกัน เจอคนไทยไม่ตี ตอนออกออกอากาศนะแต่หลังจากนี้ตีนะ เลเวลเยอะเอาไหมวะ ก็ตัวธรรมดานะ จัดซะหน่อย อันดับไม่ร่วงเลยนะครับเออตกหลีกมาก็จริงแต่ก็อยู่ประมาณประมาณนี้ แสดงว่าบอทโหด เดิมครับใจเย็นครับ โอ้โหเซ็งว่ะ อ่ะ สักหน่อยอย่างน้อยก็มีชู ไม่ดูง่ายเว้ย เอาเอามิสไซเต็ม ทำไมดูง่ายจัง อ่ะเอาอีกสักขั้นสิอ่า โอ้เป็ดเพื่อนแล้วเหรอเนี่ยโคตรอึดเลยว่ะเฮ้ย หรือเป็ดฝ่ายตรงข้ามว่ะ นี่ทำไมง่ายอ่ะ คือเขาล้มดีอย่างเลยอ่ะเผลอแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ล้มเดี๋ยวก็ล้ม เราล้มมากดแร่ครบแล้วกัน ไม่รู้จะรีบไปทำไมไง อ่ะเหลือเหลือตัวชนไว้ดีกว่า โอ้โหยิงพร้อมกันเลยสตันนานเนอะ นี่ทำไมง่ายวะ จะโชว์ว่าเล่นอย่างใจเย็นมันเป็นไงอยู่เลย ชนะซะงั้น ชนะก็พอนะ <laughs> อ่ะก็เฮ้ยรีเจนหนึ่งเลยอะ ทำไมชนะง่ายจังวะ อ๋อ ของไม่เทพไง เนี่ยน้องไม่ถ้าไม่มีเซตเทพอ่ะ ก็อย่างที่เห็นนะ แพ้กระจายเลย พี่มีผมมีสองสามชิ้น ต่อ ไอ ดี <laughs> ไม่ได้เดียวกันเลย ตั้งรับชนะเยอะอยู่ มีปัญหาครับ เจอก็ตีได้ครับ ลองทีม ถ้าทำคลิปก็ทำโชว์เลย ว่างัดกับพี่เขาชนะ โอ้โห เยอะแยะเลย อ่ะ ก็จะเป็นประมาณว่า ไม่รีบไง แบบที่คนก็ว่า อย่ารีบใช้พายุก่อน ให้บอทใช้ก่อนแล้วเราค่อยใช้ตาม เออ ไม่งั้นจะแพ้อะไรอย่างนี้ ก็ ก็ถูก แล้วก็ ก็ไม่รีบใช้นั่นแหละ ก็รอให้บอทใช้ก่อน เหลือเก็บไอเทมไว้ให้ครบๆ เออ แล้วค่อยจัดบอทมันทีเดียว แล้วก็ชนะไปเลย ซึ่งบางทีก็จะนานหน่อยเพราะบอทมันไม่ยอมใช้ <laughs> ก็จะมีอย่างนั้นเหมือนกัน อ่ะ เปิดกันครับ เริ่มเจอบอสเลเวลสูงแล้ว ถูกซิจะมีอะไรแปลกใหม่ไหม ที่จริงเลเวลเยอะแล้วก็ไดโล โอ้โห ต่ำไป เนี่ยพอมีเยอะก็เลือกออฟได้ละ ถ้ามีน้อยก็พลังเท่าไหร่ก็จะใช้ไปตั้งตัวไง เพราะพอหลังๆเดี๋ยวค่อยเลือกก็ได้ ยอมเจ็บไปก่อนช่วงแรก อืมเอาไปทำไมวะ เกียร์ก็ไม่แก้นะ <laughs> ผมก็ขี้เกียจบ่นว่ะแม่งเอ้ย เกมมันค่อนข้างช้าไง อัปเดตอะไรก็ช้า ในเกียร์เซตนี้ก็กี่กี่กี่ปีแล้วล่ะ ครึ่งปีอย่างต่ำอะหรือเพราะเราเล่นบ่อยไปหรือเปล่าก็เลยรู้สึกว่าอะไรอะไรมันก็น่าเบื่อ เพราะมันซ้ำ เปิดได้หมดนะ เปิดเสร็จเดี๋ยวไปตีบวกต่อเลย อย่างรวดเร็ว ตอนตีบวกรอตอนอัพขึ้นแล้วกันนะ ตอนบวกเดี๋ยวเบรกเบรกไว้ก็ได้ ไม่งั้นนานก็ขี้เกียจเหมือนกันที่จะตัดต่อ อืมหายไปก็อีกอย่างก็ที่จริงจะทำสัก อาจจะอัดสักช่วงบ่ายๆของวัน บังเอิญดันไปนั่งเล่นเกมอื่นแล้วติด ก็ก็เลยไม่ไม่ได้ทำ <laughs> ก็เลยต้องมาออกคลิปเอาอีกวัน <laughs> อัดตอนดึกๆแล้วก็มาออกอีกวันหนึ่ง โอเคครับเกลี้ยง ได้แลกกิวเท่าไหร่เอ่ยสีทองก็มี สามหมื่นห้าได้มั้งใช่ไหม จำเลขไม่ค่อยได้ แต่ไม่พอที่จะซื้อของใน Shop นะ พี พี ก็ไม่ได้ตีก็ไม่ได้เล่นเลยแหละ อืม จะปิดโจคาซาก้าแป๊บ โอเคเจอกันตอนอัปเกรด GEAR สักครู่ อืมมาต่อเลยครับ อัพขึ้นไป เฮ้ยแรงดีนะตีเวทแรง แต่ก็เท่านั้น ชิ้นต่อไป ได้มาไม่ถึงสิบชิ้นครับขี้เกียจแล้ว <laughs> ไม่ได้อะไรที่ไม่ได้ลุ้นเลยมีอีกไหมนะ โอเคครับ เกลี้ยง อันนี้ สีทองครับสีทองเยอะจัดเลย เอาอันนี้ก่อน สี่แสนห้า หลบหลีกเพิ่มเลือดมันเป็นอันที่ไม่ได้ใช้อ่ะ โอ้โห มาสีทองแล้ว เออเยอะเยอะเยอะ แต่อยากได้โล่มากกว่าใช่ไหม ยังยังเหมือนเดิมครับผมยังไม่เข้าใจว่าการกายการเวท หมื่นแปด บวกครบก็แสนกว่าเนี่ยมันช่วยได้สักสักแค่ไหน <laughs> ผมไม่แน่ใจ สีทองครับ โอ้โห มาซ้ำอะไรกันนักหนา ถุงมือโอเคอยู่นะ ดูก่อน สมุดเล่มเดิม ถุงมือใช่ไหมผมเขียนว่าถุงมือครับแล้วแต่ speed ครับ เพิ่ม damage ด้วยใช่ใช่ใช่ไหมล่ะตีเร็วขึ้นนะนะ สิบสามจุดห้า ครับ สิบจุดห้า ถึง สิบสามจุดห้า ค่อนข้างสูงครับ ต้าน skill ค่อนข้างต่ำครับแต่ คือถ้าจะให้เป็นถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องใส่ให้สาย ตีกาย สายสายตีกายจะมีต้าน skill สูงเอ้ยใส่ให้สายเวทก็ได้นี่ สายเวทมันก็จะมีคาถาต้านไปด้วย แต่ เอช พี เกือบเต็มเลยครับ สูงสุด เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยหนึ่ง ข้อมูลต่างๆใต้คลิปนะครับ เออ ซ้ำหน้าเดิมไป มีอีกไหมนะ เออ ไม่น่าจะมีแล้ว อันนี้ไม่ได้ทำไว้เลย สักสักชิ้นไหม มีสีทองไหม เออ มี เอาสักชิ้นแล้วกัน ช่วงนี้เขาก็แจกเกียร์รายวันให้นี่ครับใช่ไหม สี่ห้าดาวอะไรนั่นนะก็ดีนะ ช่วยมือใหม่ได้เยอะเลยนะ ตอนผมเล่นเปิด ไอ ดี ใหม่อะ ไอ ดี หัดเป็นไก่อะไรพวกเนี้ย ก็โอ้โห แค่สามดาว แค่เกียร์ชิ้นแรกก็แบบ โอ้โห โคตรดีใจแล้วอะ <laughs> ตอนนี้เขาแจกให้เลย เออ ก็ยินดีด้วยครับ เอาเวน เออ ผมต้องให้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ลงตัวครับ เนี่ย นิสัยอะไรก็งกนะ <laughs> นิดๆหน่อยๆก็ไม่ยอม โอเคพอดี ชึดชึด หมา ดาบสีทอง ก็เท่ดีนะ แต่ใช้งานไม่ได้ เล็กโอ้โหเยอะนะ ค้อน สามหกถึงหกห้าครับ ได้มาหกสิบสอง โจมตีมันก็ไม่ค่อยสนแล้วนะ โจมตีกับเต็ม defense ค่อนข้างต่ำ คือถ้า defense ได้มากกว่านี้สักห้าพันก็ เป็นสีทองแล้วล่ะ เออ ก็ถือว่าดูดี อ่ะ จบแค่นี้แล้วกันนะ เปิดให้ดูกิวหน่อยเผื่อ มือใหม่สนใจจะเข้า ฟาร์ม ศูนย์หกศูนย์ห้า นะครับ F A R M ศูนย์หกศูนย์ห้า เหนื่อยเหนื่อย น่าจะพอมีให้ตีเหมือนกันรับ สี่สิบ ถึง เอ็ม เก้าสิบเก้า ครับ มีอยู่แหละ เพราะอย่างที่ว่าคือผมตีแต่สูงสูง ชั้นสูงสูงเท่านั้น ชั้นล่างๆไปเคลียร์กันเองเว้ย มีอยู่แหละ คือถ้าใครอยู่ที่เก่าแล้วไม่ค่อยมีตี เลเวลน้อยๆ ไม่ค่อยมีตีก็มาตรงนี้ได้ แต่ก็น่าจะต้องพึ่งพาตัวเองได้บ้างนะ เพราะผมไม่ได้ลงมามาช่วยเลย เดี๋ยวเปิดอะไรต่ออีกนิด Activity ครับ มือใหม่ไม่ค่อยมีแล้วใช่ไหมเนอะ <laughs> ส่วนใหญ่ master แล้วอะ คือมา master ได้นี่ก็แสดงว่าเล่นจริงจังแล้วล่ะ เออ ตีสิบคน ปอสิบสองตีสิบ ก็ถือว่าดูดี แสดงว่าเป็นคนที่ active จริงๆ อ่ะ แค่นี้ละกันครับ ก็ เล่นให้สนุก ไม่สนุกก็ไม่ต้องเล่น เกมมีอีกมากมายครับ รวมถึงไม่ใช่เกมก็สนุกสนุกก็มีอีกเยอะเหมือนกัน รีเดือนหน้าใช่ไหม แจกเดือนละตัวแล้วนะ แต่ดูความยากแล้วก็ไม่ค่อยน่าเสี่ยงว่าเปลืองขนนกนะ ใช่ไหม อ่ะแค่นี้กันครับ สวัสดีครับ